สวัสดีครับ สวัสดี นานะทุกท่านนะครับผมที่ชื่นชอบในการ ตกปลานะครับผมวันนี้ ไม่ได้ไปตกปลาแต่อย่างใดครับผม <laughs> ก็เลยคิดคอนเทนต์ ที่ว่าที่จะทำ เพื่อท้องหัวเชื้อนะครับผม หัวเชื้อกล้วยหมัก หรือว่ากล้วยดองนะครับผมก็โอเคครับผมก็ ถ้าเป็นกล้วยดองเนี่ยมันมีดองหลายๆอย่างนะครับผม มีหลายอย่างมากคือดองน้ำผึ้งดองน้ำผึ้งดองน้ำแดง กากน้ำตาลนะครับผมก็ ที่เป็น original ที่สุดก็คือ หมักกล้วยแบบธรรมดานะครับผมวันนี้ผมเลือกที่จะหมักกล้วยแบบธรรมดานะครับผมก็ เอาไว้ตกปลา หน้าดินครับผมตกจน จำพวกปลาเก็ตโดยเฉพาะนะครับผม ปลาหนังน่าจะเข้าอยู่ครับถ้าเกิดมันเข้ามาเนาะก็ ก่อนอื่นที่จะ มาทำเนี่ย เราต้องหาวัตถุดิบครับผมเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันก่อน เดี๋ยวผมจะไปที่กาดเมืองใหม่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปกาดเมืองใหม่แล้วผม โอเคครับผม วันนี้จะ เจอกล้วยในราคาเท่าไหร่ครับผมโอเคครับผมไปเลยครับผม เรามาหาวัตถุดิบกันก่อนครับผมเดี๋ยวนี้ผมหั่นกล้วย ที่กาดเมืองใหม่นะครับผม เดี๋ยวเอาไปเลือกซื้อเลยผมตอนนี้ผมมีอยู่20 บาทครับ เดี๋ยวไปผมหาละว่าจะมีหวีละ10 บาทก่อนเดี๋ยวเราไปถามดูครับไปเลยครับ อันนี้หวีเท่าไหร่ครับ หวี10 บาทนะครับ อันนี้หวี10 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราเลือกก็มีอยู่20 บาท <laughs> เดี๋ยวเอาที่สุกๆหน่อยนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวเอาไหนแฮมนะครับเดี๋ยวดูกันเนอร์ นี่ใหญ่ก็ เอานี่ก็ได้นะผม แล้ววันนี้เราได้2หวีนะครับเดี๋ยวเราไปลองดู20 บาท ขอบคุณครับ แหล่งซื้อกล้วยนะผมราคาแบบแพงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไป ดูขั้นตอนการหมักดีกว่าครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่3นะครับผมที่ผมไปหาวัตถุดิบ <laughs> ได้มาแล้วผม ที่ไปซื้อครับได้กล้วยมา2หวีครับผม ได้กล้วยมา2หวี ก็อุปกรณ์นะครับผมในการทำมีมาเยอะครับผม วัตถุดิบกล้วยนะครับผม มีดครับผม แล้วก็ เกียงครับ แล้วก็โถไส้ครับผม โถไส้นี่ก็ นะจะเอาแบบเป็นแก้วหรือว่าเป็นกระป๋องน้ำอัดลมก็ได้ครับผมแต่วันนี้ผมเลือกที่จะใช้เป็นอันนี้เป็นกระป๋องขนมแล้วผม มัน เก็บมาเหมือนละ นะครับผม มาลองดูครับว่า เหยื่อกล้วยมัก หรือว่ากล้วยดองเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผม ขั้นแรกก็คือ ปอกกล้วยครับ เพื่อนว่า ปอกกล้วยเข้าปาก มันง่าย <laughs> แล้วป่ามันจะกินง่ายครับผมลองดูครับผม เราปอกนะครับผม ก็ ซอยก็ได้ครับผม ซอยเป็นประมาณ ทำไม่ยากครับเนี่ยครับผมเอาซอย ประมาณนี้ครับผม ซอยประมาณนี้ ซอยประมาณนี้ครับผมก็ ใส่โถเลยครับ ง่ายๆ <laughs> original ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาใส่สัก หวีหนึ่งนะครับผม แกะ เนี่ยผมแล้วก็ซอยเข้าไป เนี่ยผมนี่ครับ <laughs> กลิ่นหอม ของกล้วย มันหอมนวลนะครับผม พอ เราเตรียมเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ยากครับผม ก็คือนึ่งหวี มันจะได้ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆครับ <laughs> ง่ายแต่ว่า มันจะปังก็ครับผมเอาไว้ผสม เหยื่อตกปลานะครับผม ก็ลองมักดูครับผมนะ เดี๋ยว ถ้ามีทริปที่จะตกหน้าดินนะครับผมเดี๋ยวผมจะรอ2 อาทิตย์ครับผมจะรอ2 อาทิตย์ คือจะมาเทสฮื้อแล้วก็จะมาผสมเหยื่อฮื้อว่า จะผสมจะได้นะครับผมฮื้อป่ามันกินนะครับผมหรือว่า ฮื้อได้ป่านะครับผมก็ ไม่ยากครับนี่ครับผมก็คือเสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ นี่ครับผม ปิดฝาเสร็จมันก็เรียบร้อยแล้วผมแต่ ผลไม้ทุกชนิดมันมีเปิดท้องว่าแก๊สในตัวนะครับผม ก็ วันสองวัน นานาก็มาเช็คดูครับว่ากระป๋องของนานาเนี่ย ที่มันอ่อนเนี่ยครับมันแข็งหรือว่ามันกดบ่ลงก่อนถ้ามันกดบ่ลงเขาก็เปิดฝาให้หน่อยครับคือแก๊สมันออก เปิดฝาช่วยคือแก๊สมันออกเสร็จแล้วก็เขาก็ปิดใหม่นะครับผม เพื่อป้องกันมาให้ กล้วยของน้าระเบิดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ คอนเทนต์เดียว ต้องใช้เวลา 3 วัน ถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะผม <laughs> ฝากนานะติดตามฝากนานะช่วย เป็นกำลังใจให้กับช่องนิลมังกร fishing ด้วยนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยว ปะกันใหม่ ตอน test เหยื่อเดี๋ยวเราจะไป test เหยื่อที่ไหนนานะติดตามไว้นะครับผมก็ หน้าดินครับผม ไม่ได้จับนานแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะมา หน้าดินสักพักนะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งหลิวสักหน่อยครับ <laughs> โอเคผมก็ ปะกัน ตอน test เหยื่อครับผมโอเคผมฝากไว้ด้วยครับผมนิวกร fishing สวัสดีครับ เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับผม